ครับ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการบานแฟร์แล้วนะครับ ฝั่งนี้ครับ ผมบานไปแล้วครับ เป็นการ บานแฟร์ อันนี้เป็นท่อ 14 นะครับ นี่เป็นท่อปล่อยน้ำยา อันนี้จะเป็น ของเหลวนะครับ เป็นท่อเหลวของเหลวนะครับ ส่วนท่อที่เป็นไอนะครับ จะใหญ่ครับ นี่ ท่อที่เป็นไอจะใหญ่ อันนี้ก็เรียกท่อ 12 นะครับ ผมได้บานใส่ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ สอนมือใหม่บานแฟร์นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันเนาะ แต่ ก็อยากจะมา เทสการบานแฟร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูกันครับว่ารั่วหรือไม่รั่ว ที่เขาบอกว่ารั่วแฟร์รั่วแฟร์นะครับ เป็นปัญหาของช่างใหม่ครับ ก็คือตรงนี้แหละครับ อยู่ที่ว่าที่เรา บานแฟร์เนี่ยครับ แล้วก็การขันเนี่ยดีหรือไม่ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับ เนี่ย เราก็ใส่เข้าไปครับ ขันขึ้นมาก่อน ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนลงไปครับ แล้วก็ บิดไปประมาณ ครึ่งเกลียวครับ แล้วก็ เนี่ย หมุนวนเลยครับ วนได้ประมาณรอบสองรอบก็บิดอีกครึ่งเกลียว แล้วก็หมุน นะครับ มันจะฝืดๆมือนะครับ ตอนแรก รอบแรกจะฝืดๆมือ ส่วนรอบสองมันก็จะลื่นๆแล้ว คือใบมีดมัน ตัดลงไป รอบแรกแล้วครับ รอบสองก็คือเหมือนย้ำเฉยๆครับ พอเริ่มลื่นๆมือก็บิดอีกครึ่งเกลียว ก็หมุนครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันขาดครับ เนี่ยครับ พอขาดปุ๊บ เนี่ยก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอา เนี่ยครับ หัวครับ ใส่เข้าไปครับ ทำความสะอาดซะหน่อย จริงๆก็ต้องรับคมนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่หัวเข้าไปปุ๊บ ก่อนเราจะทำการบานแฟร์อย่าลืมนะครับ ใส่หัวเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าบานเสร็จแล้วใส่หัวไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน แล้วนี่ครับ ตัวบานครับ เราก็เลือกขนาดที่มันเท่ากับท่อของเรา อันนี้จะเป็นขนาด 14 ครับ 1/4 ครับ วิธีการใส่ ก็คือ ง้างออกมา นี่ครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็กดตรงนี้ครับง้างออกครับ แล้วเราก็ไปหนีบครับหนีบกับท่อที่เราจะบานครับ เวลาเราหนีบเราก็ดูด้วยนะครับเนี่ย ให้มันออกมาประมาณ ให้หัวเนี่ยหัวทองแดงอ่ะมันเลยระนาบตรงนี้ครับระนาบของเครื่องมือออกมาประมาณเหรียญบาทครับ หนาประมาณเหรียญบาท ผมก็ไม่ได้มีเหรียญบาทให้ดูด้วย เนี่ยครับตรงนี้ครับผมจะชี้ดูเนี่ยครับ เหมือนกับว่าเอาเหรียญบาทมาทาบตรงนี้ครับ แล้วให้ หัวทองแดงครับ หนาขึ้นมาเท่าเหรียญบาทนะครับ จะได้มีบ่าเอาไว้ ล็อกกับตัว service valve ครับ ก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนนี้ต้องละเอียดนะครับถ้าไม่งั้นนี่รั่วครับ บางทีเครื่องก็ไม่ได้รั่วครับแต่คนน่ะรั่ว เวลาใส่เข้าไปนะครับนี่ครับอันนี้เป็นลูกเบี้ยวครับ นี่ครับเครื่องมือการบานนะครับนี่ เราก็จะใส่เข้าไปเวลาใส่นะครับให้ไอ้แหลมๆเนี่ยครับ ไอ้ตัวบานเนี่ยครับแหลมๆหรือเหมือนพีระมิดเนี่ยครับเนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลางของท่อพอดีนะครับเนี่ย นี่ท่อนะครับเนี่ยให้มันอยู่ตรงกลางครับเนี่ย ตรงกลาง ถ้าเกิดเอียงไปทางใดทางหนึ่งมันจะทำให้เราบานเบี้ยวได้นะครับ วิธีการจะทำให้มันตรงกลางนะครับผมมีเทคนิคนิดนึงครับอันนี้ส่วนตัวนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปครับ เนี่ยเราอย่าเพิ่งล็อกครับเราอย่าเพิ่งล็อกตัวหนีบนะครับ อย่าเพิ่งล็อกตัวหนีบท่อนะครับ ให้เราหมุนในตัวนี้ลงไปก่อนครับ ไม่รู้ช่างคนอื่นทำไงครับแต่อันนี้คือ วิธีของผมครับนี่ครับ ผมหมุนลงไปก่อนครับ ดูก่อนครับว่ามันตรงหรือยังครับ พอเสียบเข้าไปตรงแล้วนะครับผมก็จะล็อกครับ นี่ผมค่อยล็อกครับ ล็อกตัวหนีบก่อนครับให้มันหนีบท่อ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเราหนีบท่อแล้วเนี่ย เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ตรงเครื่องมือของเราเนี่ย ไอ้ตรงร่องกลางเนี่ยครับ ให้มันชิดที่สุดนะครับ ให้มันชิดให้สนิทเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเหลือร่องแล้วเนี่ย เวลาเราบานแฟร์ไปเนี่ย มันจะเป็นรอยแนวร่องตรงกลางครับ แล้วเวลาเราไปใส่กับ service valve แล้วเราล็อกปุ๊บ มันจะรั่วครับ นี่ครับ น้าท่านหนึ่งใน Facebook ก็เห็น มาแชร์ความรู้บอกกันอยู่ครับ นี่ครับ ให้มันเนียนที่สุดครับ มันอยู่ที่เครื่องมือเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่การล็อกดีล็อกไม่ดีนะครับ เนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาบิดตรงนี้ครับ หมุนลงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ หมุนลงไปครับ มันก็จะต้องใช้แรงกันนิดนึงครับ ลงไปครับ ลงไปจนมันดังแก๊กนึงครับ เดี๋ยวคอยดูครับมันจะลั่นดังแก๊ก ดังแล้ว อันนี้คือ เกลียวนี่มันดันจนสุดแล้วนะครับ ส่วนหมุนอีกทีนึงก็คือเป็นการทำให้บ่าของมันเสมอครับ เนี่ยครับ มันจะเหมือนมันฟรีครับ เนี่ยครับ หมุนไปสัก2รอบครับ พอครับ เสร็จแล้ว ขันออกเลยครับ ออกให้หมดเลยครับ เสร็จแล้วก็เอานี้ออกครับ นี่ครับ ดูครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็บีบออก นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะทำความสะอาด เวลาทำความสะอาดนะ ก็จะเคาะๆหน่อยครับ คว่ำลงนะครับ อย่างง่ายขึ้นนะครับ เป่าหน่อยแล้วก็ ผ้าเปียกครับ ทำความสะอาดหน่อย ได้แล้ว เอาแฟร์ลองขึ้นมาดูครับ ถ้าขึ้นได้สนิทนี่แสดงว่าโอเคนะครับ เนี่ย แต่ถ้าขึ้นไม่ได้นี่แสดงว่าเราบานเยอะเกินไปครับ เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการขันแฟร์ครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมทำขั้นตอนไหนผิดหรือมีเทคนิคอะไรก็ติชมแล้วก็แนะนำได้นะครับ แต่อย่าด่านะครับ ขอบคุณมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ